เขาแชร์ในเรื่องของโควิด ทั้งครอบครัวติดหมดยกเว้นเขาเพราะเขาดื่มน้ำอัลคาไลน์แต่ฉันว่าฉันคงพูดไม่ดีเท่าเขาหรอก เนาะอยากฟังไหม อยากฟังไหมอยากฟังกดหัวใจให้เขาก่อน นะกดหัวใจให้เขาก่อนเดี๋ยวจะแบบกดหัวใจอยากฟังใช่ไหมเพื่อให้เขาเตรียมตัวคุณเมย์คะเตรียมตัวด้วยนะคะคุณเมย์นะคะวันนี้183ท่านอยากฟังมากเลยว่าวันนี้นะคะดื่ม
นี่หัวใจกดนะ
คุณเมย์คะอยู่ในห้องไหมคะ
อยู่แล้วค่ะ
คุณเมย์คะช่วยแชร์ให้กับสมาชิกของเราฟังหน่อยค่ะว่า
ค่ะ
ดื่ม Merris แล้วเป็นยังไงดียังไงค่ะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านเลยนะคะ เมย์นะคะนาสิปังตุ้มคำก็ น้ำ Merris เนี่ยเมย์ได้มาจากคุณพี่รวิพัฒน์ชิดโคกสูงนะคะพอดีว่าคุณพี่เขาแนะนำให้ลองก็เลยลองทานดูเพราะว่าช่วงนี้มันโควิดมันเยอะนะคะที่อรัญประเทศทีนี้อ่ะพอลองเปิดใจอ่ะเมย์ลองเปิดใจทานดูแล้วนะคะมีความรู้สึกว่ามันก็พอดื่มเข้าไปมันมีความรู้สึกว่าสดชื่น ค่ะแล้วก็อีกอย่างเนี่ยมันช่วยให้นอนหลับเพราะเมย์เป็นคนนอนหลับยากอยู่แล้ว
อืม อืม
นะคะ อืมในที่เมย์ประทับใจก็คือว่า นอกจากจะช่วยให้นอนหลับเร็วแล้วอ่ะมันยังช่วยให้ร่างกายเมย์มีภูมิคุ้มกัน เพราะว่าที่บ้านเนี่ยคือติดโควิดกันทั้งหมดอ่ะ ประมาณ8 คนตอนนี้อยู่โรงพยาบาลหมดเลยแต่ของเมย์นี่คือผลเป็นลบเป็นลบตลอด
อืม อืม โอ้โห โอ้โหแล้วตรวจกี่ครั้งแล้วคะเนี่ย
อืม 3 ครั้งค่ะ อันนี้เรื่องจริงเลย3 ครั้ง ก็ขึ้นเป็นตัวซี
แล้วกิน Merris ได้วันละกี่ขวดคะ
เมทานอยู่ประมาณวันละ2 ขวดถึง3 ขวดนะคะ
อืมแล้วดื่มไปเยอะหรือยังคะ
ใช่ ก็เยอะค่ะประมาณ ลังกว่าๆแล้วอะค่ะ
โอ้โหแล้วที่บ้าน8 คนเนี่ยไม่ได้ดื่มน้ำ Merris
ไม่ค่ะเขาไม่ได้ดื่มคือตอนแรกที่เมย์แบบพี่ดื่มไหมเขาก็ไม่ดื่มเลยเขาไม่ได้สนใจไงตรงนั้น อืมตอนแรกอะคือแบบว่าเขาชอบเขาจะมียาจีนอะไรของเขาแต่เมย์คิดว่าเมย์แบบเมย์กินอะเมย์สายอาหารเสริมอยู่แล้วไงคะเมย์ก็เลยอ่ะลองดูมันก็คงไม่เสียหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อืม
อืม สุดยอดมากๆเลยประทับใจสุดๆเลยโอ้โหนะคะ
นั่นแหละค่ะ ใช่ <laughs> ใช่ค่ะเมย์ก็เลยเปิดเมย์ก็เลยอ่ะโอเคไหนๆพี่เขาก็แนะนำให้แล้วเราก็เปิดไปเลยแล้วกัน10 ลังอย่างเงี้ยค่ะ
ว้าวนะคะปรบมือให้ด้วยนะคะวันนี้คุณเมย์เปิด10 ลังเห็นไหม ด้วยความที่ว่าเปิดครั้งแรกลังเดียวเห็นไหมต้องขอแสดงความยินดี
ค่ะ
MD ป้ายแดงล่วงหน้าด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณเมย์อยู่อรัญประเทศด้วยนะคะจะข้ามไปฝั่งกัมพูชาไหมคะเนี่ย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
Merris เราเนี่ย
ยังค่ะช่วงนี้ช่วงนี้แต่ว่าคือในอนาคตอ่ะอาจจะมีการไปถึงขั้นนู้นแต่ตอนนี้ก็คือเขายังด่านเขายังปิดอยู่
โอ้โหขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณคุณเมย์มากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะกดหัวใจให้คุณเมย์ด้วยนะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ